ပတခုလေပကနေတူလိုပါပတော့ဝဲလေခါလာလေဝဲလေခရီဘူးလေဟဲလေကဝတေတာတော့ပခုကနာနော် มิชชันนารีละ มาติมาสกอดกว่าလေခရီဘူးတာဥဒမာလေပတာတူဘဖချေတယ်လေကွေပါနော်ဘရဘဘာယောအားလနာလေဘာအာဂါဦးလီလေကောအာတော့ဘောဆိုဆိုရတာဘာသာလာမီတူနေဘာဘာလဲသူဖေလောနော် อันนี้เลยเนี่ยเฮเล็กเล็กดอดบุญเนี่ยที่เลยแต่คือตัวรอนะเนาะแต่ถูกถูกนะโหเราปลาตัวต่อเลยช่วงนั้นตัวเป็นลาเราพาดูเนี่ยแต่คือจุลมมือมา เวลาก็นอนได้
มือเชทอดอตินี เลออัลเลเวปเวเวดอยัวตาบัตเตขีลาตพา โทโพลีโพกเมซีโซลอซิญุสิญโย เชซินอทอเกพีพืและอัลเลปูกุยลีฮอกโคตพา เลออากทีบะโพลีอตาเลทอเลทอเลมือมือชาตินีอีเตโก เลเนียเมญายัวตาโชเรโชวาอาทอรอมือเวติชอบาติชอตื้อดัดแหละกญอบละที่อโพอลีตผาวือทอปซอทอแม่เปิดนับโพลทอลีแหละอาทอ โอดอตากูบากูเซอลากปอเลออโดอทอ เลกเซเรดอฮาสเตรเลปะเปโคโพอากปาดอพีทอพอทอเกตาพีตามาเลโมปาพีพื้มาเตลีเวตพาดีอัพลาเวเลเชกตออีอโซ
ผมขอเรียนเชิญ อาจารย์ซันนี่แดงพงพีเลขาธิการ อาจารย์ชาญชัยคีรีผจญผู้ช่วยเลขาธิการ อาจารย์ประยุทธ์เจริญกุล
เลตาเซตาบะโอทอเวดีเนอโซ
ประธานภาค
กยอบเลทีตาโอโพตพา
อาจารย์เสน่ห์
นูลอเซโพโลอาสะ
อุตราพิมุข
ดอกกอจอแตะคริโพเซโพกระ
รองประธานภาค
เลกพีสโกมาสโกยอตาพีตามาเลทีลอกกอเอียปูดอบาตาตอทออเลกอจอแตะคริโพเซโพกระอกวอติชีควี
อาจารย์ศรีพรปลูกเงิน เอรนิภาค และ อยากจะขอเรียนเชิญ ผู้แทน ของภาค กะเหรี่ยง
แพ้ลาเอเพรเยซอตะกโทควีกยาควีชีเยนีและอเมเวตินีญาอีเนลอ
โอกาสต่อไปนี้ จะเป็นการประกอบพิธีแต่งตั้งคริสตจักรภาคที่ 19 แห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย พี่น้องที่รักทั้งหลาย ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และโดยอำนาจของสภาคริสตจักรในประเทศไทย และเพื่อให้เป็นไปตามธรรมนูญแห่งคริสตจักรในประเทศไทย เราทั้งหลายจึงได้มาชุมนุมกันณสถานที่นี้ ในวันนี้ เพื่อจะ ประกอบพิธีแต่งตั้งคริสตจักรภาคที่ 19 ขึ้น ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้า โอ้พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ พระองค์ได้สำแดงความรักและสง่าราศีแก่คนทุกชาติทุกภาษา และแผ่นดินและคริสตจักรของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงประทานความช่วยเหลือ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์แก่พวกข้าพระองค์หลาย เพื่อว่าตั้งจะได้ทำในสิ่งที่พระองค์มีพระประสงค์ด้วยความช่วยเหลือจากพระองค์ พวกข้าพระองค์หลายไม่ได้ล้มเหลว เพราะพระองค์ทรงนำ และพวกข้าพระองค์หลายได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ทั้งสิ้น และเมื่อพวกข้าพระองค์หลายจะกระทำอะไรให้สำเร็จไม่ได้ นอกจากการช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้ข้าพระหลายขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงนำพี่น้อง ที่เป็นกะเหรี่ยงจากหลายภาค ให้มาร่วมสามัคคีธรรม และได้มีการตัดสินใจร่วมกัน ที่จะเข้าร่วมทำภารกิจ ด้วยกันกับพี่น้องในคริสตจักรสังกัดสภาคริสตจักรในประเทศไทย พี่น้องที่รักทั้งหลาย บัดนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงเป็นประมุขของคริสตจักร และโดยอำนาจที่ได้รับมอบจากสภาคริสตจักรในประเทศไทย ข้าพเจ้าขอประกาศว่าคริสตจักรภาคที่ 19 ได้รับการแต่งตั้งถูกต้องตามระเบียบปฏิบัติทุกประการ ขอให้พระพรของพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สถิตสถาพร และดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายณ บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ ขอพระเจ้าอวยพระพร
มุสาพุยอีมาตามาออฮีฮีลาลาแล้วปปวกลึปวกญออตาเชตาลาดีโตกเมตาปาพลาทเวแล้วปวกญอโพอีเมสนาเกปวกเสโคโพกโลกลาแล้วโอชุโอกเตแล้วกลึกะอโตอักลาบาชาเลยยัวฮีอับบาอโคปมาสโกตาดอกลึกะเซ ดอเมคริโพดุโพเทโพตดุคอเนลอ
74 နံၣ်အတီၢ်ပူၤန့ၣ် တၢ်ဒိၣ်လဲၤထီၣ် ကရၢမိၢ်ပှၢ် KBC အိၣ်ဒီးတၢ်ဖံးတၢ်မၤ တၢ်ဒိၣ်လဲၤထီၣ်န့ၣ် သးခုဒိၣ်မးလီၤ. အဃိန့ၣ် ပမၤသကိးတၢ်အဃိဒီး တဘျီဘျီန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲအိၣ်က့ၤ အဆၢန့ၣ် တၢ်သးခုကစီၣ်လၢဆူလီၢ်ခံကွၢ်န့ၣ်တက့ၢ်.
มาเราเพชรทุกเพชรยนีปุยบุระดอกวิชญานีดิโซปตกรโรกูอุชุกเลเวโกกูพลาสิกลดูความอัตทีบุนีปเชสิกบตารอเพชรที่กระ หมู่ปลาเลก็จะเตบุสภาคริจักในประเทศไทยนี่ ดิโซปตาอุปกเกลเวกแกทำตาวอนละ คนนี้ลึกเลยดีเราเช็คดอกแคบที่บาสิกเลปตาอุปสิภาบลที่คริโพสิภา นอภาซาดูเทวอเพื่อกระ เฮลกอเคลอูทลกออู นอตัสบิบิจามาซาเลตาอุปปูตเจบาเจไคนี่อัลลอเลปัวคนนาบามาดาสิภานี่ตุบา กว่าคือกว่าจีเราก็คือยาลอเก็บซาดิซาบสุเต เสมือเสพาดีเวดีวรมาลบเลวิ แต่พิตามาเลปมาสกอตลีเด มิชชันนารีเดบมูปาตาปาลอพอตเยเยกโลนี่ปสุตเปบีเปเบอร์สุเกรกระเรือตาอัตตาปสุตเชสกระเรือเจตเวกนี่เมซิโกคนนาตบตอยดชุญญาตา ปลอบดอซาดตาอุตอซาเลกอีเกกวากิตาสิไพเกบบันลอ